สวัสดีครับทุกคน EP นี้ผมโหน่งนำไทยขอนำทุกท่านมาชมพระหลักในสายหลวงปู่ละมัย ฐิตมโน รุ่นอจินไตรรวยทันตาปี 2554 กันสักรุ่นนะครับ ซึ่งนี่ก็คือพระกริ่งชินบัญชรเพชรกับเหนือโลกเนื้อเงิน จัดสร้างน้อยมากๆครับ จัดสร้างเพียง 49 องค์ เรามาดูจุดสังเกตที่น่าจดจำกันนะครับ มาดูที่หน้าผากของพระนะครับ หน้าผากต้องฝังพลอยแบบนี้นะครับ ส่วนที่ฐานฝังด้วยพลอยเช่นกันนะครับ เกศและฐานครอบด้วยแผ่นทองคำแท้ เรามาดูที่แผ่นทองคำที่ปิดฐานกันนะครับ ที่ตรงกลางฐานจะเป็นยันพัดหรือยันสามลงอักขระนะมะอะอุกำกับไว้ เรามาดูความหมายของอักขระที่ลงกำกับไว้นะครับ อักขระตัวแรกตัวนะหมายถึงพ่อ อักขระตัวที่สองตัวมะหมายถึงแม่ อักขระตัวที่สามตัวอะหมายถึงพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองนะครับ และอักขระตัวที่สี่ตัวอุหมายถึงพระอุปัชฌายาจารย์นะครับ ซึ่งผู้ใดมีความกตัญญูรู้คุณทำความเคารพบุคคลทั้ง4จำพวกนี้อย่างเหนือหัวยิ่งยวดเสียแล้ว ย่อมเป็นที่อนุโมทนาบุญของบุคคลทั่วไปที่พบเห็น รวมไปถึงเทพยดาทุกชั้นฟ้า ไปที่ไหนย่อมตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ทำมาหากินย่อมมีแต่ความเจริญก้าวหน้า เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ไม่ตกอับยากจน หรือดวงตกเลย คำว่านะมะอะอุถือเป็นสุดยอดแห่งพระคาถาทั้งมวล และมีอานุภาพเด่นในทางด้านโชคลาภมหาเสน่ห์ขั้นสูง แคล้วคลาด คุ้มครอง ป้องกันภัย เรามาดูวิธีการบริกรรมคาถาหรือท่องสวดพระคาถากันนะครับ 1. ถ้าต้องการติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ หรือติดต่อเรื่องการค้าการขาย ให้หมุนเอาตัวนะมาไว้ข้างหน้า แล้วท่องบริกรรมว่านะมะอะอุ 3 จบครับ 2. ถ้าต้องการติดต่อผู้รัก หรือติดต่อคนรัก หรือต้องการโชคลาภหรือจะเสี่ยงโชคลาภให้หมุนเอาตัวมะมาไว้ข้างหน้า แล้วท่องสวดว่ามะอะอุนะ 3 จบนะครับ 3. ถ้าต้องการแคล้วคลาด หรือเป็นเดชเป็นสีเป็นบารมี หรือมหานะจังงัง ให้หมุนเอาตัวอะมาไว้ข้างหน้า ท่องสวดว่าอะอุนะมะ 3 จบนะครับ หรือถ้าต้องการให้เป็นคุ้มครองป้องกันมหาอุด ให้หมุนเอาตัวอักษรตัวอุมาไว้ข้างหน้า แล้วท่องสวดอุนะมะอะ 3 จบนะครับ และถ้าถามว่าใต้ฝาฐานทองคำนี้มีอะไรอยู่ข้างใน ผมไปหาคำตอบมาให้แล้วนะครับ เป็นข้อมูลจากหลวงปู่อุดมทรัพย์สิริคุตโต ผู้สร้างรุ่นอจินไตรรวยทันตาปี 2554 นี้ พบว่าด้านในองค์พระบรรจุผงพุทธคุณของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน หลวงปู่หมุนทิตสีโล หลวงปู่ครูบาเที่ยงธรรมโชติธรรมโม และหลวงปู่ละไมทิตมโนนะครับ พร้อมกันนี้ยังกดฝังด้วยฝาก้นพระกิ่งสำริดผลของหลวงปู่หมุนทิตสีโลลงไปอีกด้วย แล้วจึงปิดทับด้วยแผ่นทองคำแท้นะครับ และต่อมาครับ ตรงนี้คือจุดสำคัญที่ด้านหลังต้องตอกโค้ดละรัศมีดาวกระจายล้อมรอบ หรือที่เรียกว่าโค้ดรวยทันตานะครับ ตอกจำนวน 3 โค้ดด้วยกัน แบบนี้เลยนะครับ นี่คือเรื่องราวดีๆที่ผมโหน่งนำไทยตั้งใจนำมาเสนอให้วันนี้ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้โหน่งนำไทยด้วยนะครับ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081-174-6959 หรือทักแชทแอดไลน์ ID ที่ @nt6959 หรือ WeChat ID นำไทย _amulet หรือจะสแกน QR Code ที่กำลังขึ้นหน้าจอขณะนี้ได้เลยครับ ก่อนจากกันผมขออำนาจบุญบารมีขององค์หลวงปู่ละไมทิตมโน ช่วยดลบันดาลให้พี่สาวพี่ชายทุกท่านโชคดี ร่ำรวย ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆไม่เจ็บไม่จน แคล้วคลาดปลอดภัย ประกอบกิจการงานใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี ค้าขายขอให้เฮงเฮงรวยรวยรวยกันทุกคนทุกท่าน เอาไว้ติดตามกัน EP หน้า EP นี้ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ